이거 봐 저거 봐 진짜 진짜 보고파 보고파 보고파.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ซูมาเรดค่ะกดไหนอะกดนี้เหรอ มีการอะไรนะ แล้วต้องกดอะไรในนี้ปะเนี่ย
กด
กดอะไรอะ
อันนี้เดิน
โอเคจะไป อยากเล่น พี บี โอ้ย ทำไมมันไม่อย่างเงี้ย เงียบจังอ้าวเงียบ เฮ้ย นี่นะ
คุณผู้ชม
อันนี้นะคะเข้าได้สองคนนะคะเข้าสามคน เอ้ย เอ้ยก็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  ไปทางไหนละงง เอ๊ะนี่อะไร ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมา คลิกเมาส์ซ้าย spacebar กุ๊กกุ๊ก ทำไรอ่ะ อ้าว งง ไปไงอ่ะ
มันจะช้า เดี๋ยวดูไม่ทัน
ตุ๊ดตุ๊ด
เดี๋ยวคนดูดูไม่ทัน
ไม่เดินไปทางไหนอ่ะ ล็อกอ่ะ ติ้งนอง ทำไงอ่ะ เดินทำไงอ่ะลืม เอ๊ะ ไหนของอ่ะอีห่า เอ๊ะพระก็มาเอ้ยเหี้ย เอ้า ร้องทำไม มันมีของจริง นั่นไงนั่นไงเอ้ยเปิดเองเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเปิดเองเอ้ยห้องน้ำเบาๆ เอ้ยไม่กล้าเข้าอ่ะ ไม่มีไฟฉายเหรอ กลัวอะไร ทำอะไรอ่ะให้ทำอะไร ออกออกออกเอาเอาเอาออกไงอ่ะเอาอ้าวเหี้ยชิบหายแล้ว ก็มา ค่าโหดอีก ไงล่ะทีนี้ ไงล่ะ ไงล่ะ เปิดดี ออกไงอ่ะ ตึ๊บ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  นาน
โอ้ยสิบเอง
เปิดไงวะ ตรงคือออกไม่ได้เอ้ามันก็เปิดอยู่เนี่ย ทำไมออกไม่ได้อะ อ่ะดูดู อีดอก ทีนี้ไปไงล่ะ ไปไงล่ะ ตุ้งตุ้ง ทำไมมันไปไม่ได้วะทำไมเขาเล่นแล้วมันไปได้อะงง ไปไหนต่อ อ่ะดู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  ไงอะ อ้าวชิบหายอีกแล้ว อ้าว อย่าท้อเฮ้ยมันมันมืดอย่าง แขนใคร มันกำลังเปิดเข้ามาจ้า ไอ้เหี้ย เอา อ่ะดูดูดูเปิดประตูให้ดูเฮ้ย แกฉันไม่อยากเอ้ยเหี้ย ไม่มีวิ่งเหรอ ไม่เข้าเหรอ ตอนนี้แหละ จำได้ว่ามันมีรถเข็น จิ๊บอยู่ไหนวะ
ก็ทิปคือวิ่ง
ไปด้วย ไปทางไหนอ่ะ
ดันออกแล้วมันกด
อีอีอยู่ไหนอีอีเด้อไป ไปไป ชิปชิป
ดันประตูดันประตู
ชิป
กด shift เพื่อวิ่งดันประตูไม่ใช่ทางนั้น
ชิป ไปไป
กด shift เพื่อวิ่ง
ชิปชิปอยู่ไหนชิปวิ่ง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 เร็วเร็วโอ้โอ้
อย่าลืมกด E อย่าเพิ่ง
อี อี
E
อีอี
กด shift กด
ชิปชิปอีชิป
กด E ดันประตู
อี
โอเควิ่ง
อีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ ไม่อยากเล่น